ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้พาจะมาถามเพื่อนๆว่าบางครั้งเพื่อนๆใส่แว่นแล้วเนี่ยเคยมีความรู้สึกไหมว่าแว่นที่เราใส่อยู่เนี่ย มีความรู้สึกว่า มันปวดกระบอกตาแล้วมันก็จะเป็นอยู่ข้างเดียวนะคะคุณเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่า แว่นที่เราใส่อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งทำมาหรือทำมานานแล้วนะคะลองเช็คดูว่าเรามองจากจุดใดจุดหนึ่งนะคะที่ระยะลักษณะระยะเป็นเมตรนะคะสองเมตรหรือสามเมตรนะคะแล้วเราลองดูว่า แว่นที่เราใส่อยู่บนหน้าเราเนี่ยนะคะที่เรามั่นใจว่าเราใส่แว่นอันเนี้ยเป็นประจำนะคะหรือว่าเราทำแว่นอันนี้มาใหม่ๆนะคะเราลองดูว่าถ้าเราปิดตาทีละข้าง การมองเห็นเราเห็นได้คมชัดไหม แล้วเราก็ลองปิดอีกข้างหนึ่งว่าตาสองข้างเราอะเห็นในลักษณะ ความคมชัด ใกล้เคียงกันไหมอาจจะเหลื่อมล้ำกว่ากันนิดนึงเป็นไปได้เพราะกล้ามเนื้อตาสองข้างทำงานไม่เท่ากันนะคะเสริมเนื่องมาจากว่าเมื่อกลางวันนี้มีน้องผู้ผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะเดินเข้ามาถามเราว่า พี่ทำไมผมใส่แว่นแล้วผมมีความรู้สึกผมปวดตาเราก็ถามว่าปวดตายังไงเขาก็บอกว่าปวดหัวคิ้วข้างบนเราก็โอเครู้ละว่า ถ้าอาการแบบนี้มันจะต้องเกิดจากการที่ว่ากล้ามเนื้อตาทำงานผิดปกติข้างใดข้างหนึ่งแน่นอนหรือลักษณะว่าทำงานหนักอยู่ข้างเดียวเราก็เลยให้เขามองตัวหนังสือคือลักษณะให้เขายืนชิดกำแพงแล้วก็ให้เขามองตัวหนังสือตัวหนังสือที่อยู่ตรงตรงเนี้ย นะคะตัวหนังสือตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ลองให้เขาอ่านดู เปิดตาสองข้าง เขาอ่านได้ แต่ทีนี้เราก็เลยบอกว่าไหนลองปิดตาซ้ายดูซิเขาปิดตาซ้าย เขาอ่านแล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนต้องเพ่ง ส่วนพอปิดตาขวา เราก็เลยให้เขาพักตาสักแป๊บหนึ่งแล้วลองปิดตาขวาเปิดตาซ้ายตาซ้ายแกอ่านได้หมดเลยนะคะแต่ก็คือลักษณะว่าต้องเพ่งแต่การการมองเห็นตาซ้ายดีกว่าตาขวานะคะเราก็เลยบอกเขาว่า เราก็เลยถามเขาว่าอาการที่คุณปวดเนี่ยคุณปวดตรงหัวคิ้วตรงตรงตรงโหนกคิ้วตรงนี้ใช่ไหมแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาไม่เป็นแต่พอตอนบ่ายๆหรือสายๆขึ้นมาเนี่ยพอคุณใช้สายตาหรือคุณมองอะไรทั่วๆไปเนี่ยสัก ครู่หนึ่งหรือครู่ใหญ่ๆหรือครึ่งวันไปแล้วเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกใช่ไหมเขาบอกว่าใช่แล้วเราบอกว่ายิ่งโดยเฉพาะเวลาคุณขับรถเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกอันนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่พาก็เลยบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอ่อถ้าเป็นไปได้ ลองวัดตาใหม่ดู เขาบอกแว่นอันเนี้ยผมเพิ่งไปทำมา เราก็เลยบอกโอเค ในเมื่อถ้าเพิ่งทำมา เราก็จะไม่ก้าวล่วง เราก็เลยจะไป เราก็เลยบอกกับเขาว่าน้องกลับไปที่ร้านเดิม แล้วลองไปดูว่า ให้เขาลองเช็คสายตาให้ใหม่ดู ว่าสายตาสองข้าง วัดสายตาออกมาแล้ว ค่าสายตาเขาให้มาเท่ากันหรือเปล่า นะคะ ซึ่งอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าเมื่อไหร่ที่เราไปวัดตานะคะ เราอย่าเพ่ง เห็นยังไงเห็น เห็นยังไงบอกอย่างนั้น จะเห็นหรือจะไม่เห็นบอกไปเลย ไม่ใช่ว่าเรามองไม่เห็น แต่เราไปเพ่งจนเห็นนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อตาสองข้างมันจะไม่เท่ากัน บางครั้งเนี่ยคือกล้ามเนื้อข้างหนึ่งปุ๊บพอเราเพ่งไปปุ๊บเราเพ่งนิดหน่อยเท่านั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะอ่านได้ แต่อีกข้างหนึ่งเนี่ยซึ่งมันด้อยกว่า แล้วเราไปเพ่งเพ่งจนเราอ่านได้นะคะกำลังความสามารถหรือว่ากำลัง ค่าสายตามันก็จะผิดไปละนะคะ พอเวลาวัดออกมาปุ๊บเนี่ย ช่างแว่นหรือโดยทั่วไปเขาก็จะให้ค่าสายตาที่เราอ่านได้ แต่ คือช่างบางคนก็จะไม่รู้ว่าไอ้สายตาที่เราอ่านได้นั่นน่ะมันเป็นค่าที่เราเพ่งหรือเปล่านะคะ ถ้าค่าที่เราเพ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าแว่นอันเนี้ย เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาเราใส่นั่นคือเราต้องเพ่ง เวลาเราใส่เราต้องเพ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่เพ่งเราก็จะมองไม่เห็น แต่พอเราใส่ไปนานๆปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้ตาอยู่ข้างเดียวที่มองนะคะ แล้วพอมองไปมองมาคือกล้ามเนื้อตาเราไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่าข้างนี้ก็จะทำงานข้างนี้ก็จะทำงาน แต่มันก็กลายเป็นว่าข้างที่เราไปเพ่งนะคะ มันก็จะทำงานหนักมากกว่าข้างนี้ หนักข้างหนักมากกว่าข้างที่ดี หนักข้างกว่าข้างที่เราไม่ได้เพ่ง มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะมีอาการฟ้องออกมาเราฟ้องเราออกมาว่าฉันปวดตาแล้วนะ ฉันเพ่งมากเกินไปแล้วนะ เนี่ยแหละค่ะ ลองดูนะคะว่าเพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆใส่แว่นแล้วเนี่ยเพื่อนๆมีอาการนี้ไหม ถ้ามีอาการนี้ลองกลับไปดูนะคะ ถ้าแว่นเพิ่งทำมาก็ลองกลับไปให้ร้านก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าแว่นทำมานานแล้ว ก็สมควรที่จะถึงเวลาที่จะต้องวัดตาเปลี่ยนเลนส์ใหม่แล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เลยมาให้ความรู้กับตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดถ้ามีปัญหายังไง คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ เพราะช่วงนี้เงียบมากนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าไม่มีหัวข้อไม่มีอะไรที่จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหายไปจากหน้าจอค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ